รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ เรียบหรูดูแพงดูผู้ดีมีระดับนะคะ กับรถ TOYOTA Camry สองจุดสี่ G ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ ราคาคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถบ้านแท้ตีเทิร์น สวยใสเลขไมล์สองแสนต้นๆ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ สวยดูดีทั้งภายนอกและภายในค่ะ พวงมาลัย power นะคะ แอร์แบ็กสี่ใบ มีจอ Android ภายในเบาะหนัง สภาพสวยมาก เบาะปรับไฟฟ้าได้ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลได้ปกติ ถูกกว่ามอไซค์ค่ะ ใช้กันแดดกันฝนสบาย เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีพรบหกเก้า เน้นตามสภาพก่อนเลยนะคะทุกท่าน เพราะเป็นรถมือสองไม่รู้ว่าจะมีตรงไหนเสื่อมโทรมเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ สนใจคันนี้นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โทรคุยติดต่อนัดดูรถ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เน้นโทรอย่างเดียวเลยนะคะ ตามเบอร์โทรคนขายใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ